เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Series ข้ามเวลาเยียวยาหัวใจนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 17 แล้วก็ 18 กันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับหลังจาก EP ที่แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้อันอันเองเนี่ยจะสร้างความประทับใจนะฮะให้กับอี้ฉานมากยิ่งขึ้นแล้วทุกคนนี่ล่าสุดขอเป็นพี่น้องร่วมสาบานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ความคิดในสมองของอันอันเนี่ยเริ่มตีกันแล้วทุกคนเพราะว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยต้องการมาแก้แค้นนะฮะอยากที่จะลงมือฆ่าตัวอี้ฉานนะฮะแต่ทำไปทำมาอ้าวกลับกลายเป็นว่าตอนนี้อี้ฉานเนี่ยเป็นคนที่บอบบางนะฮะโดนรังแกตลอดเวลานะครับนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วอันอันเนี่ยจะตัดสินใจยังไงทุกคนยังไงก็รอดูกันต่อใน EP นี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมความสนุกกันต่อใน2 EP นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ
ตอนที่ 17
一抹红衣诉断肠，为见两句心上。
พี่เสี่ยวชูชอบชมงิ้วตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เขาลงดาบหอคณิกาหมดแล้วไง ตอนนี้ไม่มีที่ให้ฟังดนตรีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็เพราะเจ้านั่นแหละ
มันไปล้างบางมา
อี้ฉานได้ยินเรื่องนี้มานานแล้ว คิดไม่ถึงว่าจะเป็นพี่หญิงอัน ก็เพราะว่าข้าซวยไงล่ะ ชมงิ้วไปเถอะหน้า
ชอบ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 
啊，心咱一片仙情，爱上
โอ้ซึ้ง <laughs> ซึ้ง
你。
อีฉันอินอินอิน
ไม่รู้ว่าความรักเริ่มตอนไหนแต่รักมากขึ้นทุกวัน
อืม
ยอมตายได้เพื่อรัก
เอาซึ้งเหมือนกัน เอาซึ้งคู่เลย
คืนชีพได้เพื่อรัก ถ้าได้เจอรักแท้ จะไม่กลัวว่าจะอยู่หรือตาย
ผู้ชายไม่เข้าใจ
ไม่สิพวกเจ้าเลือกงิ้วแบบไหนกันเนี่ยรักๆใคร่ๆน่าเบื่อชะมัด
อืม อ่ะ อันนี้ซึ้งจริงจังนะเนี่ย
ไอ้นี่ ต้องถึงขั้นนั้นเชียวเหรอ งิ้วนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะ
แม้งิ้วไม่ใช่ของจริง แต่รักเป็นของจริง
ไร้สาระสิ้นดี
เออ
ความรักต้านทานความตายไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วจะชนะความเป็นความตายได้ยังไง
อย่าล้อเล่นสิ
ท่านไม่รู้ ไม่ได้แปลว่าไม่มีนี่
แล้วเจ้ารู้เหรอ
พี่เสี่ยวฉู่พี่หญิงอันทำไมต้องทะเลาะกันเพราะงิ้วเรื่องหนึ่งด้วยล่ะฮะ
อืม
ข้ารู้อยู่แล้ว คนที่ไม่รู้ ก็คือท่าน
จวนกัวกง
จวนกัวกง
จะเอาชนะเขาทำไมเนี่ยเขาจำฉันไม่ได้ด้วยซ้ำ
จำอะไรได้เหรอ
อืม
ท่านมาทำอะไร
อ่ะก็คืออยู่ที่นี่แล้วเนาะ ไม่ต้องไปไหนแล้วเนาะอัน อุ๊ย ซาลาเปาอ่ะ อุ๊ย มีแบบนี้ให้ด้วย น่ารักใช่
ชิมดูสิ ข้าพบว่าเจ้าคนนี้แปลกมากจริงๆ
แปลกเหรอ แปลกยังไง
บางครั้งข้าก็รู้สึกคุ้นเคยมากๆ
อืม
แต่บางครั้งก็แปลกหน้ามาก นั่นก็คือการอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลกันไง
ซื่อจือ มนุษย์เดิมทีก็แสนจะซับซ้อน
ทำไมถึงพูดเช่นนี้
นี่
ข้าเองก็ไม่รู้ว่าควรจะทำไง
จะดราม่าอีกแล้วเหรอ
ยกตัวอย่างเช่น หมาน้อย กับกระต่ายน้อยเป็นคู่กัน พวกมันรักกันมาก
อืม
แต่หมูน้อยกับหมาน้อยก็เป็นสหายต่างเพศที่โตมาด้วยกันเพื่อที่หมูน้อยจะได้หมาน้อยมาครอบครองก็เลยร่วมมือกับคนร้ายไม่ใช่แค่ฆ่ากระต่ายน้อยจนตายแต่หมาน้อยก็ไม่รอดชีวิต แต่ว่าตอนนี้หากสวรรค์ให้โอกาสอีกครั้งแล้วก็ ท่านว่ากระต่ายน้อยควรทำยังไงเหรอ
เออ ฆ่าหมูไหม
ง่ายมาก ลงมือก่อนได้เปรียบ
เออ
ฆ่าหมูน้อยซะ
นะ
แต่ว่าจริงๆแล้วหมูน้อยน่าสงสารมากถ้าไม่มีกระต่ายน้อย
อืม
มันคงไม่กลายเป็นแบบนี้
แปลว่าลังเลจริงๆแล้วเนี่ย
งั้นให้หมาน้อยและหมูน้อยได้ครองคู่กัน แบบนี้ก็ไม่มีใครตายแล้ว
แต่ว่า
กระต่ายน้อยล่ะ
หมาน้อยกับกระต่ายน้อยต่างหากที่เป็นคู่กันนะ
หรือว่าการมีชีวิตอยู่สำคัญน้อยกว่าเรื่องรักใคร่ล่ะ
เออ อ่ะ เอายังไง อันเอายังไง จะให้เขามีชีวิตอยู่ต่อหรือเปล่า
หรือว่าการมีชีวิตอยู่สำคัญน้อยกว่าเรื่องรักใคร่ล่ะ
ตัดความรักออกไป
ข้า ไม่ยอมให้ท่านได้ครองคู่กับเซียวชู การมาของท่านมีแต่จะยิ่งทำร้ายเขา
ถูกแล้วล่ะ ขอแค่ท่านครองคู่กับเจ้าวี่ชาน
ไม่
ท่านก็จะได้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างดี
เอาจริงก็จัดการหมูน้อยเนาะ อย่างที่เซียวฉู่ได้พูดเนี่ย จัดการหมูน้อยก็จบ โหดร้ายไปปะเราโหดร้ายไปปะ แต่อีชานุ น่ากลัวไง อุ้ยเราชอบอ่ะ ชอบเซียวฉู่ลุคนี้มากอ่ะ นี่ว่าตอนเป็นกัวกงหล่อแล้วนะตอนนี้ยังแบบ หล่อใสกว่าเดิมอีกอะ อืม
อยากกินอะไรก็บอกสาวใช้ ทำไมต้องเข้าครัวเอง
ไม่ได้หรอกวันนี้เป็นวันเกิดท่านข้าจะต้องแสดงฝีมือสักหน่อย
เจ้า
รู้ได้ไง
รู้ได้ไงว่าเป็นวันเกิดข้า
รู้ได้ไง
อ๋อ ข้าได้ยินพ่อบ้านพูดนะ
นี่เจ้าทำอะไรงั้นเหรอ
ขนมอบวันเกิดไงคนโบราณนี่ไม่มีอะไรสักอย่างข้าเลยจะทำขนมกุ้ยฮวาชิ้นใหญ่แทน
เค้ก เค้กปะ
โอ้ งั้นให้ข้าช่วยเจ้านะ ทำอะไรบ้างต้องเติมน้ำไหมข้ารู้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใส่เยอะๆหน่อย
ไม่ต้องหรอก
อ๋อเจอจางไปนิดเติมแป้งเติมแป้ง
อืม
ข้าก็แค่อยากช่วยลงแรงอ่ะ
ออกไปนะ
เจ้าไม่ต้องห่วงข้าหรอกทั่วหมดแล้ว
อืมน่ะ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 เป็นเล่นเป็นอะไรเนี่ย
นี่
เฮ้ยห้ามทำข้านะห้ามทำข้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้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 ย
<laughs>
โอ้ย
หืม
ดูสิดูตัวเจ้าสิ
ดูท่านทำสิเหมือนคราวก่อนเลย
ข่าวก่อน
คราวก่อน
ข่าวไหน
คราวไหนเหรอ
ข่าวก่อนข่าวไหน
ไม่มีอะไรหรอก
ตายละ
น้องหญิง สุขสันต์วันเกิดนะ
อันนี้ตอนแต่งงานกันแล้วเนาะ แต่ไม่มีนะ ไม่มีซีนนี้นะ
หลังจากที่พ่อแม่ข้าจากไป ข้าก็ไม่ได้ฉลองวันเกิดอีกเลย
วันนี้ข้าจะฉลองกับท่านเอง
เวลายิ้มน่ารัก
จริงๆแล้ว ข้าหวังว่าจะได้อยู่เคียงข้างท่านเรื่อยๆ
แต่งกับคุณชายหวังได้เป็นภรรยาเอก เหตุใดคุณหนูถึงปฏิเสธเจ้าคะ
ห้ามพูดเรื่องนี้อีก ข้าไม่แต่ง
วิชาน
พี่หญิงอันเหตุใดวันนี้ถึงมีเวลามาได้รีบนั่งสิ เจ้าออกไปก่อนเถอะ
เจ้าค่ะ
ได้ยินว่ามีคนมาสู่ขอเหรอ
ข้ายอมตายดีกว่าแต่งงาน
งั้นเจ้ายินดีแต่งงานกับเซียวฉู่ไหม
นั่นไง
ตอนที่18
เจ้ายินดีแต่งกับเซียวฉู่ไหม
อุ๊ปส์ อุ๊ปส์
พี่หญิงอันทำไมถึงถามเช่นนี้
ข้าดูออกนะ ว่าเจ้าชอบเซียวฉู่
ไม่นะพี่หญิงอันอย่าเข้าใจผิดข้ากับพี่เซียวชู
ข้าช่วยเจ้าได้
อ้าว
ข้าจะช่วยเจ้าจีบเซียวฉู่
อ้าว
เหตุใดถึงช่วยข้า ท่านกับพี่เซียวชู
<laughs> พวกเราก็เหมือนผีเน่ากับโรงผุแค่เป็นสหายที่ดี อีกอย่าง
เกลียดอ่ะ
ข้าก็ไม่ได้ชอบเซียวฉู่ด้วย
เปรียบเทียบ
แต่ข้ารู้สึกว่าพี่เซียวชูปฏิบัติต่อท่าน ต่างจากสตรีนางอื่น
เราสองคนเป็นไปไม่ได้หรอก ข้ามีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ
นั่นไง นี่เป็นคนที่กระตุ้นให้ตัวอี้ฉานคิดอย่างนี้ปะ
แต่ถ้า สตรีรุกก่อน มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่
แล้วทำไมล่ะ หญิงชายเท่าเทียมกัน ข้าบอกเจ้าให้นะสตรีสามารถไขว่คว้าทุกสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ รวมทั้งชายที่ชอบด้วย
ชายหญิงเท่าเทียมกันเหรอ วิชานเป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำพูดแบบนี้
ถูกต้อง มันควรเท่าเทียมกันใครบอกสตรีสู้บุรุษไม่ได้บุรุษทำได้สตรีก็ทำได้สตรีก็ร่วมรบได้ สตรีก็เป็นฮ่องเต้ได้
อืม
สตรีเป็นฮ่องเต้เหรอนี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนจริงๆ
แม้ว่าเราเป็นสตรีแต่กำหนดโชคชะตาของตัวเองได้ หรือว่าเจ้ายอมให้ชะตาตัวเองถูกคนอื่นครอบงำได้
เนี่ย ยิ่งสร้างความมั่นใจเนาะ
พี่หญิงอันคิดว่าข้าควรทำอย่างไร
วันนี้วันเกิดของเซียวชู
จวนกัวกง
เอาแล้ว เอาแล้ว ตัวเองนี่แหละทำให้เรื่องมันวุ่นวายเนี่ย ใช่ไหม ทำให้อีฉานนี่แบบมีความหวังอะ
เสร็จหรือยังอะหิวจะตายอยู่แล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ช้าก่อน อย่าเพิ่งรีบสิ อีกคนยังไม่มาเลย
ใคร
ขอโทษนะ ข้ามาช้าแล้ว
น้องหญิงวี่ฉัน
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่เซียวชู วิฉาน ขอให้พี่เซียวชู มีพลังชีวิตสมบูรณ์ มีอนาคตสวยงาม สมใจปรารถนา อยู่รอดปลอดภัย
ขอบคุณน้องหญิงอี้ฉาน
อืม อ่าภาชนะว่ะ ปักเอง
น้องหญิงวี่ฉานเนี่ยฝีมือดีจริงๆ คนบางคนโชคดีจังเลยนะ
มีของพี่หญิงอันด้วยเจ้าค่ะ
ข้าก็มีเหรอ
วิฉานกับพี่หญิงอันมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ดังนั้นจึงเอาถุงหอมที่ปักรูปดอกไปเหอมาเป็นของขวัญ
ขอบใจนะ ข้าเตรียมหม้อไฟที่อร่อยมากๆไว้ให้แล้ว ถือว่าเป็นของขวัญนะ
หม้อไฟ
มา นั่งเถอะ ของนี่เรียกว่าหม้อไฟงั้นเหรอ
หม้อไฟ
วางหม้อเอาไว้บนไฟ เรียกว่าหม้อไฟ
หม้อไฟ <laughs> ง่ายๆเลย
อ๋อ
วางหม้อไว้บนไฟ
นี่
ฮะ
จะกินเพียวๆไม่ได้นะ ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มที่ข้าปรุงมาอร่อยสุดๆ กลิ่นสดใหม่
อืม
รสชาติดี หม้อไฟปิ้งย่างก็ต้องมี
โอ้ย
น้ำตาล หนึ่งช้อนสุดท้ายนี่
อยากกินอ่ะ
คือตัวเอก
หิวอ่ะ
อ๋อ น่าสนใจมาก
หิวอ่ะ
มา น้องหญิงอี้ฉาน เป็นไงบ้าง
อืม ไม่เลวเลยอะ
อร่อยจริงๆด้วย
อร่อย
อืม
ข้าน่ะชอบกินหม้อไฟที่สุดเลย กินเถอะกินเถอะ
กับข้าวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
ทางนั้นมีฟักใช่ไหมะ ขอบใจนะ เดี๋ยวข้าเอง ชนจอก
Cheers.
แตนแตนแตนขนมกุ้ยฮวามาแล้ว
สุขสันต์วันเกิด
โห สวยจริง
มา
Very good.
สองมือประกบกัน
ไม่ใช่
โธ่ ไม่ใช่แบบนั้น
<laughs>
หลับตาด้วย
หลับตา อธิษฐาน
ขอพรเลย
ๆ ข้า
ห้ามพูดออกเสียงนะ
โอ้
เป่าเทียนให้ดับในคราวเดียว แล้วความปรารถนาจะเป็นจริง
พร้อมกันเถอะ
เอาสิ
1 2 3 โอ้
Yeah
พี่หญิงอันมีเรื่องน่าแปลกใจเยอะจริงๆ
อ๋อ พวกเจ้ากินไปก่อนนะ ข้ามีธุระนะ เดี๋ยวข้ารีบไปรีบมา ข้าเอาถุงหอมไปนะ
เปิดทางแล้ว เปิดทางแล้ว Dead air เนาะปล่อยไว้แบบเนี้ย อืม อันนี้เขาเรียกนารีเมาไม้ ทำอะไรของเธอก็ไม่รู้เนี่ยแงนอันเนี่ย โอ้ย
ถ้าหากไม่มีข้า พวกท่านก็เป็นคู่ที่ฟ้าลิขิตเอาไว้แล้ว
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เสี่ยวชู พี่เสี่ยวชู
ฮะ มีอะไรเหรอ
ไม่รู้ว่า พี่เสี่ยวชูยังจำ ตอนเราเจอกันครั้งแรกในวังได้หรือไม่
ก็ต้องจำได้สิ ตอนนั้นข้าพักฟื้นในวัง เจ้าชอบมาอยู่เป็นเพื่อนข้าบ่อยๆ แถมเล่าเรื่องสนุกๆให้ข้าฟังด้วย
ไม่มีสมาธิแล้วจ้ะ จดจ่ออยู่ตรงนู้น โอ้ยเธอ สุราไหมนะ
จริงๆแล้ว
หืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกับพี่เซียวชู วีฉาน ก็ชอบท่านทันที
ไม่ ไม่สนใจฟังเลยจ้ะ
ไม่รู้ว่าพี่เซียวชู คิดกับข้าอย่างไร
อ๋อ เจ้าดีมาก อี้ฉานเป็นกุลสตรีที่ดีที่สุดและมีเก่งที่สุดที่ข้าเคยเจอมา
จริงหรือเจ้าคะ อย่างนั้นพี่เซียวชูยินดีที่จะสู่ขอ
เฮ้ยอันโมทำไมเป็นแบบนี้ อี้ฉานข้าจะไปดูก่อนนะ
พี่เซียวชู พี่เซียวชู
อืม นั่นไง อย่างนี้ก็ชัดเจนเนาะ
ดีจังเลยนะ ไม่แอบดื่มเหล้าอยู่คนเดียวอะ
มาดื่มด้วยจ้า แล้วหม้อไฟล่ะ ได้กินยังเนี่ย
เอ๊ะ เจ้าร้องไห้ทำไมอะ
ท่านมาแล้วเหรอ ท่านมาแล้วเหรอ
เอาแล้ว เอาแล้ว อย่าเผลอไปจูบนะ อย่านะ อย่าเผลอไปจูบเขานะ นั่นไง ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว ชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน อืม อืม แต่เป็นว่านี่คือจูบแรกนะ ใช่ไหม
เจ้า
ของเซียวชูเนี่ย
เมาแล้วนะเมาแล้ว
เซียวชู เซียวชู เซียวชู
อืม เอาแล้ว จบแล้ว อย่างอีฉัน จบแล้ว อืม โอ๊ย โอ้ยอันอันเอ้ย ทุกคนต้องใจเย็นนะ อย่าเพิ่งไปหงุดหงิดกับอันอันนะ นางกำลังแบบ เนี่ย สับสนอยู่ อดใจไม่ไหวจริงๆอ่ะ ดูสิ ดูหน้าดิ happy happy โอ้ตายแล้ว
อืม เออ เออ เฮ้ย ดื่มไปเยอะแค่ไหนเนี่ย โอ๊ะ ปวดหัวจัง เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนะ
น่ะ ภาพตัด อืม
โอ๊ย ตายแล้ว นี่ข้าขโมยจูบเสี่ยวชูเหรอ แย่แล้วแย่แล้ว โมอันอัน
อืม
เจ้านี่แอปใสเกินไปแล้วนะ อีกด้านช่วยจับคู่อีกด้านไปแย่งเขาเฮ้ย
ชอบอ่ะ ชอบ
ไม่ได้สิ จะให้เป็นแบบนี้ไม่ได้
เอ้าจบ เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน EP ที่ 17 แล้วก็ 18 นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่า EP นี้คือสนุกสนานมากๆจริงๆนะฮะและยิ่งเวลาได้เห็นอันอันเนี่ยพยายามตีตัวออกห่างจากตัวเซียวฉูนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนยิ่งหนีนะฮะก็ยิ่งเจอจริงๆนะฮะทุกคนและที่สำคัญตอนนี้ตัวอันอันเองเนี่ยหลังจากที่ครุ่นคิดอยู่นานนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะทำยังไงหรือหาวิธีไหนนะฮะที่จะทำให้เซียวฉูเนี่ยมีชีวิตยืนยาวต่อไปนะฮะก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับว่าสุดท้ายถ้าเรื่องของตัวชีวิตเนี่ยมันสำคัญกว่านะฮะก็ควรตัดเรื่องความรักไปนั่นเองทุกคนก็เลยตัดสินใจนะฮะที่จะจับคู่ตัวเซียวชูกับตัวอี้ฉานเนี่ยให้ครองคู่กันนั่นเองทุกคนแล้วก็พยายามนะฮะทำตัวเป็นแม่สื่อเนาะจัดฉากนู่นนี่นั่นนะฮะให้ทั้งสองคนเนี่ยมีเวลาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็จะให้อี้ฉานเนี่ยสารภาพรักนะฮะต่อตัวเซียวฉูนั่นเองทุกคนแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเหมือนสายตาความคิดทั้งหมดของเซียวฉูนะฮะก็โฟกัสหาแต่ตัวอันอันนั่นเองทุกคนแล้วตอนนี้อันอันเนี่ยเหมือนจะหลบนะฮะแล้วก็ไปนั่งร้องไห้ดื่มสุราอยู่ใต้ต้นไม้นะฮะจังหวะที่ตัวเซียวฉูเนี่ยมาเห็นพอดีทุกคนโอ้โหตอนนั้นเหมือนสติสตังก็ไม่ดีนะฮะแล้วก็ในใจตัวเองเนี่ยคิดถึงนะฮะแต่ตัวฉูขัวกงด้วยทุกคนก็เลยขโมยจูบแรกนะฮะของตัวเซียวฉูไปนั่นเองทุกคนแต่พอเซียวฉูนะฮะตั้งสติได้เท่านั้นแหละ จูบกลับแบบไม่ยั้งเลยนะครับและตอนนี้ตัวอันนันเองเนี่ยก็ได้สติขึ้นมานะครับจนตัวเองเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเริ่มจะพลาดแล้วก็ผิดแผนแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าพอหลังจากเกิดจูบนี้เกิดขึ้นนะฮะก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำตัวเซียวฉูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในใจตัวเองเนี่ยชอบอันอันแล้วจริงๆทุกคนอ่ะนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่ทำให้ความรักนะฮะที่ตัวเซียวฉูมีต่ออันอันเนี่ยมันยืดยาวนะฮะมาถึง7ปีนั่นเองทุกคนคือยังไงเนี่ยก็จะไม่ยอมมองผู้หญิงคนอื่นนะฮะแล้วก็จะรอคอยแต่อันอันนะฮะและยิ่งคนที่อยู่ข้างๆนะฮะอย่างตัวอี้ฉานเนี่ยได้เห็นแบบนี้นะฮะก็ทั้งโกรธทั้งเกลียดนะฮะแล้วก็รู้สึกไม่ชอบอันอันมากนะครับเพราะว่าตลอด7ปีนะอันนี้คาดคะเนนะตลอด7ปีที่ตัวอันอันนะฮะหายตัวไปเนี่ยเหมือนอี้ฉานก็พยายามจะทำคะแนนตลอดเวลานะฮะทุกคนแต่สุดท้ายในใจของตัวเซียวฉูเนี่ยก็มีอันอันอยู่คนเดียวนะฮะทุกคนนี่แหละก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความโกรธแล้วก็ความแค้นอันอันนั่นเองทุกคนแต่จะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็รอดูกันใน EP ต่อๆไปแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยตัวอันอันเนี่ยจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงนะครับก็รอดูกันต่อใน EP หน้าแล้วกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่ายังไง EP นี้จบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อละกันนะครับว่า EP ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ